สวัสดีครับ มาพบกับผมครับเซลล์ปิงนะครับโอมาด้าแอนด์ JAECOO สาขารังสิตนะครับ วันนี้เซลล์ปิงนะครับ มีรถมาให้ชมนะครับ เป็นเอ่อ JAECOO J เจ หก นะครับอ่าหรือว่าในส่วนของตัวสีเทาซ้ายมือนี่ครับ วันนี้มาดูนะครับว่ารถคันนี้นะครับใส่แม็กแต่งนะครับ อ่าสวยงามเลยครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแม็กสองสามห้า อาร์ หกสิบ นะครับ ขอบ สิบแปด นะครับอ่าเป็น เป็นยางออฟโรดนะครับ ตัวนี้ ภายนอกสวยมากครับ อันนี้เราก็แต่งสามารถลูกค้าสามารถ request ได้นะครับ ว่าอยากแต่งอยากทำทรงแนวไหน เดี๋ยวเซลล์ปิงก็จะไปหารูปหา รถมาลงให้ดูให้ชมนะครับ ตัวนี้พาชมตัวนี้ก่อนนะครับ ส่วนตัว เจ หก ตัวนี้ครับ เป็นตัว เจ หก Pro ด้านนี้ครับ เจ หก Pro นะครับ อันนี้สีเงินนะครับ สีเงิน สีเงิน อันนี้เป็นแบบเดิมๆนะครับ ตอนนี้ยังว่างอยู่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง นะครับ ตอนนี้ยังว่างอยู่สองคัน แต่ถ้าเกิดว่า ลูกค้าเพิ่งมาดูคลิปอาจจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ว่ารถสามารถ ยังว่างอยู่ไหมหรือว่ามีเจ้าของแล้วเนี่ยให้โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ โทรหาเซลล์ปิ๊งได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่า อันนี้สีเงิน สีเงินตัวโปรเดี๋ยวพามาดูสีขาว ขาวโปร นี่ครับ สีขาว สีขาวโปร พามาดูสีขาวนั้นสีเงินนะครับ สีเงิน พามาดูสีขาวโปรครับ สีขาวโปรอยู่ด้านนี้ครับ ขาวโปร สีขาวโปรครับ อ่าสีขาวโปรนะครับ เดี๋ยวมาดู ด้านหลังครับ นี่ หรือด้านหลังด้านหลังของสีขาวโปรนะครับ นี่ก็มีอุปกรณ์อะไรให้ นี่ครับ จะมีตัวชาร์จฉุกเฉินนะครับ ตัว เติมลมฉุกเฉิน ตัวอุปกรณ์ฉุกเฉินของ รถคันเจ หกโปรคันนี้เอามาให้นะครับ อ่าเอามาให้เรียบร้อยนะครับ อ่าอันนี้ภายในนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในตรงนี้ครับ นี่ด้านในอันนี้กว้างมากครับ อันนี้ผมพับพับเบาะให้นะครับ พับเบาะให้ดู นี่กว้างมากครับ พับลงมา พับแบบนี้นะครับหนึ่ง step แรก step ที่สองครับ นี่ครับ step ที่สองครับนี้นะครับ ลงมา เผื่อลูกค้าแบบว่า อ่าครับ อยากพับเบาะใช่ไหมครับ อันนี้คือ step ที่สอง หรือว่าเราไม่อยากเอาเบาะนี่เราก็ขึ้นไปครับ นี่ ปึ๊บ พับมาแค่นี้พอครับ ปกตินะครับ พับไปสอง step นะครับ เจ หก นะครับ ตอนนี้มีว่างนะครับ อยู่สองคัน แต่ว่าโทรมาสอบถามได้ครับ เผื่อว่ารถ ไม่ว่างแล้ว ตอนที่โทรมาก็สอบถามได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง นะครับ โอเมด้าแอนด์ JAECOO สาขารังสิตสามารถเข้ามาทดลองขับ ติดต่อเซลล์ปิ๊งได้เลยครับ ตอนนี้มีรถว่างนะครับ เป็น เอ่อตัว เจ หก Pro นะครับ สีเงิน และตัวขับสี่ สีขาว สีเงิน แต่ว่าต้องติดต่อสอบถามเข้ามาอีกทีนึงนะครับเผื่อ มีเจ้าของแล้วครับ หรือไม่ก็โทรมาสอบถามเพื่อความชัวร์ครับ แนะนำว่าโทรมาก่อนนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง โทรมาโทรมาสอบถามมันก่อนว่ามีรถไหมอยากได้รุ่นนี้รุ่นนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเซลล์ปิ๊งจะ เอ่อทำเสนอ ไปให้นะครับ ให้ลูกค้านะครับ ได้ได้ได้ดูก่อนนะครับ ว่ามีรถรับไหมอะไรยังไงครับ เบื้องต้นมาทดลองขับได้นะครับ ที่โอมาด้าแอนด์ JAECOO สาขารังสิตนะครับ เดี๋ยวเซลล์ปิ๊งจะเป็นคนบริการนะครับ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ให้พาดู รถที่แต่งอยู่ครับ JAECOO อ่า JAECOO นะครับ JAECOO เจ หก คันนี้ คันนี้รอ รอ พี ดี ไอ นะครับแล้วดูคันสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นตัวขับสี่นะครับ สีเหลืองขับสี่ สิ่งที่เห็นได้ชัดภายนอกครับ แม็กขอบสิบเก้ากับแม็กขอบสิบแปดนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นกล่องครับ จะมีกล่องถ้าเป็นตัว เอ่อ โฟร์ wheel มาจะเป็นขับมีกล่องข้างหลังให้นะครับ ตัวโปรจะตัวโปรจะไม่มีกล่อง อ่า เบื้องต้นก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ราคาก็จะต่างกันหลักแสนนะครับ ตัวโปรก็จะเริ่มต้นที่แปดเก้าเก้านะครับ ตัวท็อปก็จะเริ่มต้นที่ล้านนะครับ เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับ แม็กตัวนี้ขอบสิบเก้านะครับ ขอบสิบเก้า สอง สอง ห้าทับห้าห้าครับ ตัวนี้ จะเป็นแม็กตัวขับสี่ พาชมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว JAECOO เจ ไฟ นะครับ สีขาว สีดำ สีเขียว สีเทา รถเรามีสีทุกสี ให้ลูกค้าได้ชมนะครับ ลูกค้าที่จองไปแล้วแต่ยังไม่รู้ว่า สีรถเป็นยังไง สีรถเป็นยังไงนะครับนี่ครับ สีขาว สีดำสีเขียว แล้วก็สีเทานมนะครับ อ่าตอนนี้ขาดสีอะไรครับ ขาดสีน้ำเงินใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเซลปิงพาไปชมสีน้ำเงิน สีน้ำเงินใช่ไหมครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ตอนนี้เป็น JAECOO เจ ห้า J หรือว่า เจ ห้า เนี่ยครับ เจ ห้า ของเรามันจะมีอยู่แยกเป็นสองรุ่นก็คือมีโอโมด้ากับ JAECOO ซึ่งโอโมด้าเนี่ยครับ ก็อย่างที่คลิปที่แล้วที่พาไปดู อันนี้พามาดูตัว เจ ห้า โอโมด้าก็มี ซี ห้า เจ ห้า เจ หก เจ เจ็ด นะครับ อันนี้สีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินนะครับเนี่ยสวยไหมครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีเทานม สวยไหมครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ เซลปิงนะครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าเซลปิงจะทำคลิปอะไร หรือว่าแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ติดต่อสอบถาม ทดลองขับได้ที่โอมาด้าแอนด์ JAECOO สาขารังสิตนะครับ มาหาเซลปิงนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ